อืม หรือว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มากินข้าวกับแกงหน่อไม้นะคะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง หิวข้าวแล้วค่ะเนาะ หรือว่าหิวข้าวแน่บอกค่ะ อืม อืม หรือว่า อืม หรือว่า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ อืม ขออภัยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ หิวข้าวแห้งนะคะ หิวข้าวแล้วค่ะเนาะ หรือว่าหิวข้าวแน่บอกค่ะ อืมแกงหน่อไม้เย็นแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อสิลงมาจากเวทีแล้วค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องนะคะ แซ่บค่ะ ปกติสิได้เป่านำเนาะค่ะมันร้อน อันนี้บ่ร้อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มากินข้าวกับแกงหน่อไม้นะคะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง กินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อวันนี้ค่ะ เพื่อลงมาแต่เวทีเนาะค่ะ ขออภัยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ หิวข้าวแห้งนะคะ เมื่อแล้วไม่ได้กิน แกงหน่อไม้นะคะวันนี้เราก็สวยเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะแซ่บๆค่ะ อืม แกงหน่อไม้นะคะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่ค่ะ แกงใส่เห็ดค่ะ เห็ดเข็ม เมื่อแล้วไม่ได้กิน หลายมื้อเลยค่ะไม่ได้กินแกงหน่อไม้เนาะ แซ่บค่ะอืม อืม ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ อืม เสียที่แต่ แซ่บค่ะ ปกติสิได้เป่านำเนาะค่ะมันร้อนอันนี้บ่ร้อนค่ะ อืมแกงหน่อไม้เย็นแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อสิลงมาจากเวทีเนาะค่ะ แกงใส่เห็ดค่ะ เห็ดเข็ม แกงหน่อไม้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ อืม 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 เสียที่แต่ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ แซ่บค่ะ ปกติสิได้เป่านำเนาะค่ะ มันร้อน อันนี้บ่ร้อนค่ะ แกงหน่อไม้เย็นแล้วค่ะ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งใกล้ๆนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ แกงหน่อไม้อย่างเดียวก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง หลายมื้อ อืม เหมือนแล้วบ่ได้กิน อืม หรือว่า แกงหน่อไม้นะคะวันนี้เราก็สวยเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะแซ่บๆค่ะ อืม สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ มากินข้าวกับแกงหน่อไม้นะคะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ มากินข้าวกับแกงหน่อไม้นะคะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง แซ่บค่ะ